ไม่รู้อะว่าต้องเจออะไรบางทีไม่ได้คิดว่าต้องแบบ หวังพึ่งใครอ่ะแต่ว่าเคยรู้สึกว่าเคยรู้สึกว่าเวลาร้องเพลง จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอเพลงนี้เป็นเพลงที่เยียวยาหัวใจคือรู้สึกว่า มันต้องมีสักคนแหละที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อที่จะแบบเดินไปด้วยกัน แต่ณตอนนั้นอ่ะตอนที่ร้องอ่ะไม่รู้นะว่าเป็นใครหรืออะไรยังไงแต่จะชอบร้องเพลงนี้เพราะว่าคิดว่ามันต้องมีคนที่เขามาแบบ เข้ามาช่วยเข้ามายืนอยู่ข้างเข้ามาคอย support เฮ้ยเราทำดีมาขนาดนี้เข้าใจไหมคือเรารู้ว่าเราแบบเราสู้เราทำดีเราไม่ได้ผิดศีลผิดใดๆไม่เป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องนี้มากเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่เจริญมันไม่มีทางเจริญแน่นอน เราก็ทำของเราเองมาโดยตลอดทำทำทำแต่ก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องมีสิวะมันทำดีขนาดนี้มันต้องมีสักวันแหละ สรุปแล้วมันก็มีจริงๆ มันมีจริงๆ <laughs> มันก็มีจริงๆมันก็มีจริงๆแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
เออเออ
หลักการนี้มันใช้ได้เราก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนบอกกับ
ปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องดราม่าเจอต่างๆโดยเฉพาะแบบ เพราะคือเขาบอกพญนพดลบอกเนาะว่าแบบ อาชีพเขานี่มันมีคำสาปดิพอขึ้นมานี่พอมันพุ่งขึ้นมาต้องระวังเรื่องสุขภาพหนึ่ง
ต้องระวัง
สองเรื่องอุบัติเหตุหนึ่งสามเรื่องครอบครัวเงินมันก็เข้ามาชื่อเสียงมันก็เข้ามาคนมันก็เข้ามาใช่ไหมสิ่งที่เราต้องระวังเนี่ยมันมีสามอย่าง ฉะนั้นต้องแบบอย่าประมาท บ่อันใดอันหนึ่งคือเขาก็ต้องกินต้องทานต้องทำบุญต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ้างเมื่อมีโอกาสเป็นสินะข่อยมักทายิ้มบอด
มือกันพอกัน
พรุ่งนี้อยู่ชัยภูมิครับ เขาเปิดงานนะ
ตะเกียกตะกาย แต่ว่ากับบอได้คิดเด้หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะได้เจอหนูจะได้คนที่เขาสามารถเลี้ยงดูหนูได้หรอก แต่อันนี้พอ เรา มาอยู่ด้วยกัน อย่างแรกที่แบบคิดว่า จะใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองได้ดูแลเราได้หรือว่ารวยหรือเขามีมรดกอะไรหนูไม่ได้คิดตรงนั้นนะหนูคิดว่า คือหนูเป็นคนที่ ค่อนข้างมีจุดยืนเป็นของตัวเองเหมือนกันเพราะหนูสู้คนเดียวมาตลอด
เขาบ่ได้รวยดิเขาไม่เคยแสดงออกว่าเขามีนั่นมีนี่เขาก็เป็นคนสู่ชีวิตเนาะเขาก็หาเขาก็ยังไม่ได้คิดว่าเขามีที่จะ ที่เจ้าของสิคิดว่าเขาอันนั่นเลย
เออบางคนก็ว่าแบบเกาะกันทั้งสันทั้งสี่แบบโอ้
เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมามองว่าเขารวยหรอกเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไร
ข่อยก็บ่ได้ยากเดะทุกสิ่งทุกอย่างข้อยก็ซื้อเอง
แล้วผมมาอยู่ด้วยกันมาอยู่น้ำกันเนี่ยทุกคนกับห่วงเนาะแรกๆนี่คือฝ่ายแอนก็จะห่วงแอนแหละ ฝ่ายผมก็จะห่วงผมแหละ ห่วงผมมาแบบเราสร้างมาขนาดนี้คือเห็นนั่นเห็นนี่มามันจะเป็นยังไงผู้หญิงจะมาอยู่กับเราสิคำสิคุณหรือสิ ผ้าเขารักษาสิ่งที่มันมีอยู่นี่ได้บอยอย่างประมาณเนี่ย
ศีลเสมอกัน
แล้วทีเนี้ยพอผมมาอยู่นะคือคนบางแล้วคนรอบข้างเนี่ย คนรอบข้างแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกด้วยบอกกับอย่าง แต่แม่เขาเป็นคนแม่เขาเนี่ยเป็นคนที่เชื่อลูก
ระวังนะติ
เพราะว่าผมพาครอบครัวมาตั้งแต่ผมทำมาหากินได้ผมไม่เคยทิ้งครอบครัว ผมพาครอบครัวจะเริ่มเติบโตมาแม่เราเป็นคนเชื่อลูกเราเลยเป็นคนเชื่อแล้วก็ยอมรับลูก แล้วทีเนี้ยเราก็พยายามที่จะให้แม่ได้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนที่จะมาอยากได้ของใครไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของใครก็แล้วแต่ แม่เราก็เชื่อเขาได้เพราะว่าแม่เราแม่แต่เราเป็นคนยังสั่นเด้อแต่เราเป็นคนบ่มีอย่างเลยเราเป็นคนสปอร์ตแห้ง เราคำว่าสปอร์ตนี่บ่แม่นว่าให้เงินให้นั่นให้นี่คนเด้ เราสปอร์ตใจแบบใจ
ใจกว้าง อืม
ใหญ่อ่ะ เป็นคนใจใหญ่แล้วเราเป็นคนขี้ถี่อยู่อันนี้คือว่าคือแม่เราบ่มีเนาะหมู่ผมแบบครอบครัวผมเป็นคนถูกมาก่อนเราขี้ถี่เนี่ยก็ถือว่าเป็น ก็ต้องเข้าใจเราในจุดนี้แต่ว่า ใจเรานี่คือใหญ่กว่าอย่างแล้วคือเราเป็นคนสปอร์ตเป็นคนแบบ ฟรี
แฟร์
แล้วก็สนับสนุน
แฟร์